บ้าน หรั่งรัฐธรรมนูญ เปลี่ยนชื่อทิ้งวงการซ่อนลูกภรรยาไว้สิบ ปี หมดสิทธิ์เป็นพระเอกโผล่รับจ้างฉาบปูน ชีวิตล่าสุด หรั่งรัฐธรรมนูญ เปลี่ยนชื่อลาขาดจอ ก้าวเข้ามาในวงการด้วยการประกวดนายแบบโดมออนแมนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนมีผลงานด้านการแสดงละครตามมามากมายสำหรับ หรั่งรัฐธรรมนูญศรีฤกษ์ หรือชื่อใหม่ หรั่งเพชรดีศรีฤกษ์มีผลงานด้านการแสดงละครตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตองหนึ่ง ลูกสาวกำนัน นายฮ้อยทมิฬ ปู่สมเฝ้าทรัพย์ ยอพระกลิ่น คือหัตถาครองพิภพ และอีกมากมายย้อนไปถึงสมัยอดีตเรียกว่าหนุ่มคนนี้เป็นถึงพระเอกในดวงใจของสาวหลายๆคนเลยทีเดียว และผลงานที่แจ้งเกิดทำให้เขารู้จักไปทั้งประเทศนั้น ก็คือบทบาทของตำรวจผมยาวจากละครเรื่อง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตองหนึ่ง ซึ่งในยุคนั้น หรั่งรัฐธรรมนูญ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง พระเอกแถวหน้าของวงการที่คอละครหลายคนนั้นต่างยกตำแหน่งพระเอกขวัญใจแห่งยุคไปอีกคน หรั่งรัฐธรรมนูญมีผลงานการแสดงและผลงานด้านอื่นๆ ในวงการมากมายหลายอย่างมีโอกาสต่างๆเดินเข้ามาหาหรั่งรัฐธรรมนูญ อย่างไม่ขาดสาย แต่แล้วเมื่อสร้างชื่อเสียงและโลดแล่นในวงการมาสักพัก หรั่งรัฐธรรมนูญ ก็ได้ตัดสินใจออกห่างจากการแสดงไปนานอยู่หลายสิบปีเพื่อไปเต็มที่กับชีวิตครอบครัว และชื่อของหรั่งรัฐธรรมนูญก็ค่อยๆหายไปจากความทรงจำของคอละครยุคเก่า เรื่อยๆจนกระทั่งมีภาพที่หรั่งรัฐธรรมนูญ ลงพร้อมกับเขียนข้อความว่ารับฉาบปูนก่อนที่จะทราบความจริงว่าเป็นภาพที่หรั่งรัฐธรรมนูญนั้นกำลังต่อเติมบ้านของตัวเอง ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นเพชรดีศรีฤกษ์ตนเองก็มีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อด้วยชื่อใหม่นี้ใช้มาสักพักใหญ่ๆ แล้ว ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเพราะมีเข้ามาตลอด ช่วงที่พักหายไปอายุเรามากขึ้นด้วยช่วงนั้นติดเล่นกีฬาการรับงานละครค่อนข้างยากเลยพักดีกว่า ตอนนี้ถือว่าราบรื่นดีไม่ค่อยชอบออกสื่อด้วยคือจะใช้ชีวิตปกติมีครอบครัวแล้วมีลูกสาวอายุสิบขวบชื่อน้องออมพลอยเรื่องแฟนนั้นคือภรรยาเป็นคนนอกวงการคุยกันช่วงที่พักงานในวงการไป ช่วงแรกมีการปรับตัวกันบ้างเพราะตนเป็นนักแสดงด้วยแต่ก็เหมือนคู่รักทั่วไปมีทะเลาะกันบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่เราสองคนมีให้กันก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา เลยทำให้อยู่ด้วยกันมาได้หลังจากมีลูกคิดว่าตนก็เปลี่ยนไปเยอะเป็นคนอยู่ติดบ้านมากขึ้นทำงานเสร็จก็อยากกลับบ้านเลย เรื่องพาลูกเข้าวงการก็อยากพาเข้าอยากเอาออกมากองด้วยคือพักหลังที่มารับงานตน อยากให้ลูกเห็นว่าพ่อเคยเป็นพระเอกมาก่อนเพราะตอนที่เขาเกิดเขาไม่ทันได้เห็น ก็พยายามรับงานที่มันหลากหลายขึ้นก็ต้องขอบคุณอารัง ด้วยพอลูกเห็นตนในละครก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ส่วนเรื่องลูกจะเข้าวงการหรือไม่ก็ต้องอยู่ที่ความพร้อม อยู่ที่ความพอใจของเขาความรักของเขาว่าจะเป็นนักแสดงหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมมองเขาว่าเขายังไม่พร้อมเพราะว่าเขายังนิ่งๆอยู่ยังไม่กล้าแสดงออกมาก